สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ อยากทราบนะคะ เกี่ยวกับ <coughs> ดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนาพิจิกนะคะ โอเค ได้ energy เป็นไพ่ lilies นะคะ ดอกลิลลี่ แล้วก็ไพ่ bridge สะพานเนาะ แสดงว่ามันมีการแก้ปัญหา มันมีการหา solution มันมีการพบกันคนละครึ่งทาง หรือเป็นลักษณะของการฟื้นตัว ฟื้นฟูสภาพจิตใจ อารมณ์ความรู้สึกหรือสุขภาพร่างกายก็ได้บางอย่างที่มันทำให้หายจากความเจ็บป่วย ป่วยไข้ หรือหายจากความทุกข์โศกเสียใจนะคะ ตรงนี้เป็นการพบกันคนละครึ่งทางหรือประนีประนอมได้กับใครบางคนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหตุการณ์ที่มีปัญหาก่อนหน้านี้แนวโน้มฟื้นตัวหรือว่าดีขึ้นก็มีให้เห็นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะสำหรับราศีหรือลัคนาพิจิก ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อยากทราบนะคะดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนาพิจิก ได้โปรดชี้แนะแนวทางนะคะให้กับราศีหรือลัคนาพิจิก Wheel of Fortune The Emperor Devil The Devil มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย Page of Cups The Moon Seven of Wands King of Wands Page of Pentacles The World Four of Pentacles Bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ Three of Wands เอาละค่ะ มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงนะคะที่เห็นได้ชัดเลยว่า เราก็ ฟังเสียงหัวใจตัวเองมาเยอะ นะเพราะว่าพวกเรานะคะราศีพิจิกเราต้องอย่าลืมตัวเราอย่างหนึ่งเราเป็นคนที่เซนส์เนี่ยดีมากๆสัญชาตญาณเราเป็นเลิศ ใครก็เอาอันนี้ไปจากเราไม่ได้นะคะ No one can take this away from you นะคะไม่มีใครเอาไปจากเราได้สัญชาตญาณนี้เป็น gift เป็นของขวัญ นะคะที่มาโดยกำเนิดติดตัวพวกเรามานะคะ คือเขาบอกเราทางเนี้ย sense ลางสังหรณ์หรือความฝันหรือแม้แต่มาดูดวงอย่างเงี้ยเพื่อสื่อกับเราอย่างเงี้ย เพื่อให้เราเนี่ย make change หรือสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มัน match หรือมันตรงกับสิ่งที่หัวใจเราต้องการนะคะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่า เราน่าจะมีความสุขกว่าเดิมอะ มีความสุขกว่าแบบจมอยู่กับอะไรที่มัน เนี่ยปัจจุบันเราเป็นแบบเนี้ยคือเจอเรื่อง toxic หรือว่ามันเป็นพิษต่อใจหรือรู้สึกว่าเหมือนมีกรรมอะ เป็นโรคเวรโรคกรรมหรือเป็นความรู้สึกถดถอยหรือมี อะไรที่มัน controlling บังคับฝืนจิตใจอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกกดดันหรือมีความเครียด มีอารมณ์แปรปรวนอย่างนี้ก็ได้คืออาจารย์ไม่รู้นะว่านี่อาจจะเป็นตัวเราหรือคนที่เราไปเกี่ยวข้องแต่ว่ามันกระทบกับ sanity หรือว่าสุขภาพจิตของเราแล้วค่ะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเรามองหาทางอื่นดู น่าจะตอบโจทย์เราได้มากกว่า คือมันน่าจะมีอะไรที่แบบเป็น solution หรือมา เจอกันกับสิ่งที่เราต้องการน่ะ Your wants and needs ความปรารถนาของเราเนี่ย มาเจอกันกับบางอย่างที่มันมาพบกันได้ แล้วมันทำให้เรารู้สึก fulfill หรือเติมเต็มเพราะว่าตรงนี้เรามีความสุข เรา happy เราหายเศร้าหายทุกข์หายป่วยหายไข้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ คือมันมี glare อาจารย์ทำไงอะทีนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ได้ละ อาจารย์รู้สึกว่า โชคดีอะที่เราเป็นคนแบบ ชิลๆเหมือนแบบไม่ได้มีอะไรที่เหมือน อยากจะไปไฟกับคนแต่ว่า พอมันถึงจุดที่เราต้องสู้เราก็สู้ยิบตาเลยนะหยิบคทามาฟาดเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วไงเราอาจจะโดนไอ้ devil energy หรือเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาในรูปแบบของคนก็ได้เหมือนเข้ามากลั่นแกล้งหรือทำให้เรารู้สึกว่าเราเฟลผิดหวังรู้สึกเหมือนกับ โดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวอะไม่แฟร์นะคะ มันมีบางอย่างที่เรา feeling unfair รู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม ตรงนี้เราจะไม่ปล่อยให้มัน continue หรือเดินหน้าแบบนี้ต่อ เพราะเรารู้สึกว่ามัน ไม่ใช่แล้วนะคะ ตรงนี้อาจจะมีผู้ใหญ่หรือมีคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ support เราในแง่ของการเงินการงานหรือเป็นเรื่องของโอกาสนะคะ แต่ก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่เราเองเนี่ย ไปขอความช่วยเหลือก็ได้ คือผู้ใหญ่เนี่ยเขาพร้อมจะเมตตาพร้อมจะช่วยเรา แต่ตอนนี้เขาก็ดูมองดูอะ มองดูเราอยู่ เขาก็ไม่รู้จะ เข้ามายังไงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เขาเห็น foresee หรือว่าคาดการไว้ได้ว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ถึงตอนนี้มันเหมือนกับ เราต้องการความเห็นใจหรือความช่วยเหลือบางอย่างเนี่ยเราจะได้ มันคือเหตุการณ์ที่เราได้เงินทุนมาทำธุรกิจ หรือว่าได้เงินทุนไปเรียนต่อไปศึกษาในระดับที่สูงขึ้น หรือเป็นลักษณะได้ความช่วยเหลือได้โอกาสรับเราเข้าทำงานเซ็นสัญญานะคะ บางอย่างที่เรารออยู่เนี่ยมันจะมาถึง คือมันคล้ายกับมันเป็นเซอร์ไพรส์ เป็นทางออกทางแก้ ของปัญหาที่เราเจอ อันนี้เราพบ solution หรือพบทางออกของปัญหาตั้งแต่ไพ่ใบแรกนะ คือมันเหมือนแบบ มันจบวัฏจักรที่มันไม่โอเคแล้วอะเราต้องเปลี่ยนแล้ว แล้วเรากำหนดทิศทางใหม่เดินหน้าต่อในชีวิตเราว่า เฮ้ยเราจะเดินไปทางไหนดี เพราะว่า ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเราอีกต่อไป เรามองไปข้างหน้าแล้ว เรา moving on นะคะ เดินหน้าแล้วเรารู้สึกว่ามันมี career expansion หรือว่าการขยับขยายก้าวหน้านะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานรอเราอยู่ คือตรงนี้มันเป็นเรื่องของ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ การเก็บเงิน การสะสมทรัพย์หรือหา ในเรื่องของ เขาเรียกว่า อะไรใดๆที่มันเป็นการพยายามรวบรวมให้ก่อให้เกิดเป็นความมั่นคงหรือว่า ความสำเร็จก็ได้ หลายคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ เงินเก็บ นะคะ อาจจะมีการดึงเงินเก็บมาใช้ เพื่อให้สานฝันเราให้สำเร็จ หรือ มันจะเป็นเรื่องของเงินที่ว่าเรา เก็บสะสมมาแล้วเราอยากจะทำอะไรสักอย่างเริ่มต้นเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยถ้าเราได้เงินก้อนมาหรือเราสมมุติเราขอสินเชื่อผ่านได้ อันนี้เราต้องรู้จักใช้แหละไพ่ใบนี้เขาบอกให้เรารู้จักใช้อย่างระมัดระวัง หรือเป็นเงินเก็บของเราเองนะคะที่เราใช้อย่างรู้คุณค่ารู้ว่าเราจ่ายอะไรอยู่จำเป็นต้องใช้อะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ สถานการณ์ตอนนี้เราเจออุปสรรคเยอะมาก ที่มาจากคนก็ได้หรือมาจากตัว ธุรกิจ การงานของเราเองก็ได้แต่ว่า มันค่อนข้างจะต้องใช้ skills ในเรื่องของ การบริหารจัดการนะคะอันนี้เหมือน Devil Energy เนี่ยเขาอยากสื่อกับเราเรื่องของ managerial skills หรือทักษะในการบริหารจัดการอาจจะเป็นบริหารจัดการคนที่มีลูกน้องทั้งหลายเนี่ย นะ แล้วก็ Seven Chakra นะคะ Archangel Uriel นะคะ ก็ต้องการ สื่อกับเราถึง Spirit Connections Intuition and Inspiration มันคือการเชื่อมต่อ กับเบื้องบน เทวดานางฟ้าประจำตัวอันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะและ เรื่องของเซนส์สัญชาตญาณหรือว่าแรงบันดาลใจต่างๆด้วยคือเขา เข้ามาเสริมเราในเรื่องพวกนี้ เซนส์เราดีอยู่แล้วอันนี้คือ even better ดีกว่าเดิมอีก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นเดือนที่แบบ ถ้าหัวใจเราว่าไงคือตามนั้นคือเหมือนกับไอ้สมองเนี่ยดีอยู่แล้วค่ะเวลาสมองเราคิดอะไรอะเหตุผลตรรกะมันดีอยู่แล้วแต่ว่าเสริมเข้าไปด้วยในเรื่องของลางสังหรณ์สัญชาตญาณเซนส์เราว่ายังไงด้วย If it doesn't feel right ต้องคิดทบทวนแล้วแหละถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ Embrace those around you คือเหมือนกับคนรอบๆตัวเนี่ยเขาพร้อมจะช่วยเหลือเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งถ้าเรามีปัญหาเนี่ยก็อย่ากลัวนะคะที่จะ reaching out for help หรือ ไปหาความช่วยเหลือตรงนั้นน่ะขอให้ช่วย หรืออาจจะทำเรื่อง นะคะ ตรงนี้เนี่ย มีคนที่เขาอยากจะช่วยเราแต่เรายอมให้ช่วยหรือเปล่าโอกาสเนี่ยมันจะถูกเสนอมาให้เรานะคะแต่เราอาจจะยังมองไม่เห็น เชื่อในพรที่เบื้องบนเขาให้เรามาเรามี blessing angel bless <laughs> เป็นพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากจะให้กับเรา นะคือตรงนี้มันช่วยเราได้มากๆเลยในแง่ของ การเดินหน้าต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือความรักอาจารย์รู้สึกว่า ตรงนี้มันมีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นการตัดสินใจและการเดินหน้าต่อ แล้วก็เป็นเรื่องของทางเลือก movement บางอย่างกำลังเกิดขึ้นนะคะ เราไม่หยุดอยู่กับที่อยู่แล้วอะ อือฮึ และอาจารย์รู้สึกว่า มันมีอะไรที่ตอนนี้เรามองว่ามันดีกว่าเดิมๆ แล้วเราอยาก move on หรือว่าเราอาจจะมองไปสู่ทางไกลที่ต่างประเทศ โอกาสที่ว่าเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติ หรือคนต่างประเทศ หรือว่า เรื่องของการเดินทาง expecting traveling นะคะ หลายคนมีการเดินทางในเดือนนี้ อาจจะเดินทางอยู่หรือสัปดาห์หน้าอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันมีอะไรดีๆ รออยู่เยอะ เยอะจริงๆ แล้ว ตัวเราเองก็พร้อมมากนะคะที่จะไปต่อ คือ เรารู้สึกว่า ตอนนี้ เราปลดปล่อยพลังงานไม่ดีต่างๆออกไปได้แล้วเรามีอะไรอะไรที่เหมือนกับ มันทำให้เรา uplifting คือพอเราเหมือนปล่อยสัมภาระที่มันหนักออก เราก็เบาลงอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ มันก็ยกตัวเราให้มันอยู่ในระดับที่สูงขึ้น จิตใจอารมณ์ความรู้สึกเราก็จะอยู่ในคลื่นความถี่ที่มันสูงกว่าเดิม ตรงนี้มันทำให้เราใช้พลังเนรมิตดึงดูดสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะ คือ เริ่มจากการปล่อยวางให้ได้ก่อนนะคะ เนี่ย release นะคะ แต่ว่ามันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่านี่มันเกี่ยวข้องกับคนมากมายบริวารหรือเรื่องราวที่ คนรอบๆตัวมีอิทธิพลกับเรา ตรงนี้แสดงว่ามันมี Devil Energy ด้วยแสดงว่าต้องระวังเรื่องบริวารบ้าง ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ย หวังดีกับเราหรือเปล่านะคะ คือมันมีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือหรือหวังดีที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงนะคะไพ่นางฟ้า แต่มันก็มีคนที่ อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะคะ อาจารย์ไม่ทราบนะว่า เป็นใครนะ เพราะสถานการณ์แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ แต่อาจารย์จะบอกให้ฟังว่าเวลาที่เรามีแผนอะไรที่มันเหมือนกับ เนี่ยเราหวังอยู่อะอย่าเที่ยวไปโพธนาไปพูด บอกทุกคน เพราะว่า มันเหมือนกับ blessing หรือพรที่เขากำลังจะให้เราเนี่ย มันจะถึงมือเราอยู่แล้ว มันมี energy ของคนอื่นที่อาจจะหวังดีไม่หวังดีปัดออกไปนะคะ ได้นะ คือมันเหมือนกับ ทำให้มันไม่ได้มาถึงเราอะพรตรงนี้คืออาจจะมาจากความอิจฉานะคะริษยาก็ได้ devil energy มีเนาะหรืออาจจะมาจากความรัก ความหวังดีนะคะ หรือว่าความเป็นห่วงเป็นใย ซึ่งตรงเนี้ย เราอะอยากได้อย่างหนึ่ง แต่คนที่หวังดีกับเราเขาอาจจะมองว่า เราเหมาะกับอีกอย่างหนึ่งมากกว่า <laughs> อันนี้ก็ตลกคือเหมือนกับว่า เขาคิดว่า ไอ้ที่เราต้องการน่ะไม่ work กับเรา เขาก็ไม่อยากให้เราได้แบบนั้นเนี่ยพรมันถึงถูกปัดออกเข้าใจปะ แต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่เราปรารถนาเรารู้ว่ามัน work กับเรามันใช่สำหรับเราเนี่ย มันคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งรอให้สำเร็จ แล้วค่อยบอกก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนนะไม่เหมาะที่จะไปแชร์ไปบอกอะไรด้วยเลย ก็คือเฉยไปเลยเงียบไปเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้หวังดีกับเราตั้งแต่แรกก็ต้องดูนะคะ แต่ทีนี้ใน adjudication มันเหมือนกับ ชีวิตเรากำลังมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่า มันเป็นเรื่องการตัดสินใจหรือว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมนะคะ เป็นคดีความหรือเป็นเรื่องอะไรที่เราก็ต้องพูดคุยไกล่เกลี่ย หรือหาข้อสรุปพบกันคนละครึ่งทางก็มีโอกาสจะประนีประนอมกันได้ อย่างในแง่ของการแบ่งทรัพย์สินนะคะ หรือเป็นเรื่องของทรัพย์มรดก หรืออะไรก็ตาม ที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ มาดูเรื่อง ที่เราให้ความสำคัญกันมากๆนะคะ ต่อเรื่องความรักแต่เดี๋ยวอีกนิดนึง คือตรงเนี้ย เขาอยากให้เราเนี่ยมีพลัง เอ้ยไม่ใช่ เรามีพลังอยู่แล้ว แต่เขาอยากให้เราดึงพลังในตัวเนี่ยออกมาใช้อย่างเต็มที่ คือเบื้องบนเขาให้พลังเรามาเยอะมาก personal power ทั้งหลาย เรามีพลังในตัวเรามากกว่าที่เรารู้ซะอีก เนี่ย ตรงนี้คืออย่าให้ใครมาเอาไปจากเราได้ความมั่นใจหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่า heart calling เนี่ยเห็นไหม คือเขาให้ทำในเสียงหัวใจที่เรียกร้องเนี่ยนะคะ หัวใจเราว่ายังไงนะ ฟังด้วยนะคะอ่ะมาดูเรื่องสำคัญละ เรื่องความรักนะคะ หลายคนบอกโอ้โหอาจารย์ฟังมาตั้งนานอาจารย์ยังไม่พูดเลย มันมีเรื่องที่อยากจะบอก ตรงนี้เนี่ย คือเขาอยากให้เราปลดปล่อยนะคะ ถ้าเราปลดปล่อยตัวเราได้เร็วขึ้นเท่าไหร่ very soon สิ่งต่างๆที่เราหวังรอคอยอยู่จะมาถึงเราได้เร็วเท่านั้นเลย คือมันเหมือนกับ ตรงเนี้ยถ้ามัน toxic มากนะ energy มันไม่ได้ พลังงานมันไม่โอเคเนี่ย เรามีอะไรที่ดีกว่านี้รอเราอยู่เบื้องหน้า move on นะคะ หรือเราเลิกมาเราจบกับคนที่ toxic เป็นพิษต่อใจ หรือคนที่เขาแบบมีเจ้าของแล้ว หรือคนนี้เรารู้ว่าเนี่ยคู่กรรมเราแน่นอน นะคะ หรือหาปัญหามาให้อาจจะเป็นคนที่ชอบแบบ ติดอบายมุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเที่ยวกลางคืนเที่ยวผู้หญิงหรือเที่ยวอะไรก็แล้วแต่เนาะที่ว่ามันแบบ ในที่อโคจรทั้งหลายหรือเป็นลักษณะ อะไรอ่ะชอบเรื่องของการพนันหรืออะไรที่ว่ามันแบบ เหมือน เป็นคนที่เจ้าชู้อย่างนี้ก็ได้นะคะเหมือนกับ ชอบไปยุ่งกับคนอื่นอย่างเงี้ยทั้งที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วอีกโอ้ยอันนี้หนักเลยคือมันเหมือนกับ เราบอกเลยว่าเราไม่อยาก อยู่กับอะไรอย่างเงี้ย เรา จบ <laughs> เราพร้อมเดินหน้า move on มาก คือ ถ้า การขยับขยายชีวิตเราในเรื่องงานเนี่ยมันมีให้เห็น และก็เรื่องของส่วนตัวด้วยนะ อาจจะเป็น มองหาการเติบโต ในที่อื่น บริษัทอื่นองค์กรอื่นหรือในความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างเงี้ยได้หมดเลยที่อาจารย์เห็นในเดือนนี้ นะคะก็คือเหมือนกับเรา ฟื้นฟูละนะคะ heal ละ นี่คือ healing energy เรารักษาเยียวยาบำบัดคือเราหายแล้วเราพร้อมที่จะแบบเดินหน้าต่อข้ามสะพานไปอยู่อีกที่หนึ่งไปอยู่ที่ใหม่เปลี่ยน อยากเปลี่ยน เพราะเราบอกว่าตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อย มัน toxic แบบนี้ก็ได้ แต่ทีนี้เนี่ย เรามีพรที่เราจะมาถึงในเดือนนี้บางคนอาจจะได้ของขวัญด้วยนะเพราะมันเป็นเดือนแห่งความรักนะคะและเป็นตรุษจีนด้วยหลายคนก็ได้อั่งเปา ดีใจด้วยนะคือมันมีพรหรือมีของขวัญจะเข้ามานะคะ ถ้าใครที่ยังติดอยู่ในกรงเนี่ยยังออกไม่ได้เขาบอกให้ free yourself เมื่อกี้ไงปลดปล่อยตัวเราให้เป็นอิสระ นะคะ อาจารย์บอกเลยว่า ตอนนี้ ถ้าเราปลดแอก liberation มันเหมือนกับ จะดึงดูดให้คนที่ เลิกไปหรือเราเงียบกันไปเนี่ยอยากกลับมาหาเราด้วยนะ เพราะเขามองว่าเราต่างจากคนอื่นๆทุกคนเลย นะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ตรงนี้อาจารย์เห็นเรื่องของการทะเลาะกันด้วยนะสำหรับบางคนนะคะ ทะเลาะกันหรือเปล่าหรือว่าใช้อารมณ์ใส่กันคือเหมือนแบบไม่ค่อยมีเหตุผลนะอันนี้มันไม่ใช่หลักการของเหตุผลเลยมันไม่แฟร์ด้วย การเลิกราที่ไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ยแล้วเลิกกันแบบ งงๆด้วยอารมณ์อะไรแบบนี้ มันก็มีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันอยู่ที่เห็นแล้วค่ะ เหมือนกับ ยังมีเรื่อง flashback หรือความทรงจำในอดีต nostalgia ประสบการณ์ในอดีตมันยังอยู่ บางอย่างที่มันยังเป็น unfinished business หรือว่ามันยังไม่จบ หลายคนเนี่ยตอนนี้ทุ่มเทให้กับงานนะคะ ก็ไม่อยากจะแบบไปคิดอะไร นะ แล้วก็รู้สึกว่า อยากจะโฟกัสในอนาคตความก้าวหน้า และหลายคนก็กลับมารักตัวเอง อันนี้อาจารย์ว่าดีค่ะ คือเหมือนเราแบบ เรามองว่าเราต้องทำอะไรเพื่อตัวเราเองก่อน คนอื่นเนี่ยจะอยู่หรือไปเนี่ยไม่สำคัญ แต่เราจะต้องอยู่กับตัวเรา 24 ชั่วโมง 7 วันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ ต้องโฟกัสให้ถูกที่นะคะ มันก็เลยทำให้เรากลายเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ ดูแลตัวเองดี แล้วก็ ให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเราเป็นหลัก ที่ผ่านมาเราค่อนข้างจะแบบ prioritize หรือให้ความสำคัญกับคนอื่นมาก่อนเรา แล้วมันเจ็บมันทุกข์นะคะ แต่ตรงเนี้ย อาจารย์ว่าเราแบบ ไม่ค่อยตอบสนองเวลาที่มีใครแบบ พูดถึงเราหรือว่าอะไรกับเราเหมือนกับเราเฉยอะเราเลือกที่จะเฉย เลือกที่จะแบบ ไม่โต้ตอบหรืออะไร นะคะ อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะเขาคนนั้นที่ เวลามีคนพูดถึงเราว่าเอ้ยคุยกันอยู่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเงียบ เพราะไม่ได้คุยไง นะคะแล้วไม่มีอะไรจะบอก พอรู้ตัวว่ายังคิดถึงเราแต่ว่า ไม่กล้าบอกคนอื่นกลัวเสียหน้าอะไรแบบนี้นะคะแต่เขาต้องการเรานะ I want you และมากกว่า ต้องการคุยนะคะจะต้องการเรื่องบนเตียงหรืออะไรอย่างนี้ด้วยคืออาจารย์รู้สึกว่ามันมี intimacy บางอย่างหรือความใกล้ชิดระหว่างเราสองคนที่มันแบบ irresistible เหมือนกับเขาไม่สามารถต้านทานได้อะเราก็เหมือนกันคือมัน magnetic pull มีแม่เหล็กที่ดึงดูดคนสองคนเข้าหากันเหมือนกับว่า แสดงว่าความใกล้ชิดระหว่างเรากับเขามีมากหรือว่าเขาอาจจะชอบที่แบบอยู่ใกล้ชิดกับเราโดยเฉพาะเรื่องบนเตียงนะคะเนี่ยความรู้สึกของเขาคือพันธนาการระหว่างเรากับเขามันไม่สามารถที่จะถูกทำลายลงได้ และ ความรู้สึกของเขาก็คืออย่าเชื่อโซเชียลมีเดียของฉันเพราะว่าในนั้นน่ะมันโกหกทั้งเพคือเหมือนกับเขามีความสุขในนั้นนะแต่ในความจริงเขาอาจจะแบบโคตรทุกข์อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็ต้องดูเป็นกรณีไปเนาะ ประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะโชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ค่ะตาม ID Line ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะตอนนี้ก็ยังเปิดรับจองคลิปดวงส่วนตัวแบบรายปีอยู่นะคะสำหรับปีพุทธศักราช 2567 หรือคริสต์ศักราช 2024 นี้นะคะจังหวะนี้ก็ยัง เหมาะสมนะคะที่จะดูเพราะว่ายังเหลืออีกหลายเดือนนะคะใน1ปีก็ควรที่จะดูถ้าเกิดต้องการแนวทางนะเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเวลาไปอีกปีหนึ่งโดยเปล่าประโยชน์นะคะได้ตักตวงหรือกอบโกยโอกาสที่ดวงดาวเป็นใจณช่วงเวลาต่างๆนะคะอย่างเต็มที่นะก็คืออาจารย์เนี่ยจะให้จดใส่ปฏิทินนะคะว่าช่วงไหนเนี่ยควรจะระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยงอะไรและช่วงไหนนะคะที่ควรจะตักตวงหรือกอบโกยนาทีทองนะคะก็จะได้ไม่เสียเวลาไปอีกปีนะคะ ทีนี้ก็ใครที่สนใจสามารถทักมาได้นะเราจะดูภาพรวมนะคะงานเงินสุขภาพความรักครอบครัวนะคะหรือใดๆที่ไพ่ต้องการสื่อมาถึงการพัฒนาตนเองแต่ทีนี้เราจะดูทั้ง ไพ่เทโร่นะคะก็คือไพ่ชุดหลักนะแล้วก็โหราศาสตร์ดวงดาวแล้วก็ไพ่นางฟ้าหรือไพ่ออราเคิลจะไม่ได้ดูทีละเดือนทีละเดือนแบบนั้นนะคะจะอ่านภาพรวมของทั้งปีและดึงบางช่วงบางตอนของในปีที่ว่าเราควรจะระมัดระวังอะไรนะคะโอเค ถ้าใครที่สนใจ ดูแบบนะคะสร้อยข้อมือสวยๆนะคะทักมาได้นะ ตาม ID Line นะคะที่ อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่ อยากจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถนะคะชื่อมงคล ชื่อธุรกิจนะคะและฤกษ์ต่างๆฤกษ์ดีนะคะหรือลายเซ็นนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะให้ออกแบบลายเซ็นให้ สนใจก็สอบถามได้เลยนะคะส่วนคนที่ยังทุกข์ใจนอนไม่หลับรู้สึกว่าเครียดนะคะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธิลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะ ฝึกจิตดีๆก็พยายามดึงดูดนะคะสิ่งที่เราต้องการหรือคนที่เราต้องการเข้ามาเนาะในระหว่างที่เรานอนหลับนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะก็จะเป็นบุญกุศลนะคะเผื่อมีใครที่เขาต้องการที่จะรับสารของอาจารย์ตรงนี้ด้วยนะคะก็ อย่างที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้เยอะๆเลยในสิ่งที่เราต้องการ อยากได้อะไรให้เขียนออกมาแต่ไม่ต้องระบุรายละเอียดนะคะว่าเราชื่ออะไรเบอร์โทรอะไรไม่ต้องนะคะ แค่บอกว่าอยากได้อะไร นะคะ ระวังก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ ปีใหม่จีนนะคะตรุษจีนนี้ 新年快乐นะคะร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะแล้วก็ Happy Valentine's Day ด้วยขอให้สมหวังในเรื่องความรักคู่ครองกันทุกคนเลยนะคะโชคดีค่ะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ